โยเคเรสเล็งอาร์เซนอลเป็นเป้าหมายหลักหากอำลาสปอร์ติง วิคตอร์ โยเคเรส กองหน้าทีมชาติสวีเดนวัย 27 ปีของสปอร์ติง ลิสบอน ตกเป็นข่าวว่าต้องการย้ายไปร่วมทีมอาร์เซนอลในพรีเมียร์ลีก หากต้องอำลาทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ โยเคเรสทำผลงานสุดร้อนแรงในฤดูกาลที่ผ่านมาครับ ยิงไป 54 ประตูกับ 13 แอสซิสต์จาก 52 นัด ตกเป็นเป้าหมายของหลายทีมใหญ่ในยุโรป เช่นแมนยู เชลซี และจูเวนตุส แต่แหล่งข่าวจากโปรตุเกสยืนยันว่าเขาได้เลือกอาร์เซนอลเป็นตัวเลือกเดียว และได้แจ้งความต้องการนี้กับเอเย่นเรียบร้อยแล้ว แม้ยังไม่มีข้อเสนออย่างเป็นทางการ แต่มีการพูดคุยระหว่างอาร์เซนอลกับเอเย่นหลายครั้ง ด้านสปอร์ติงพร้อมหากได้ค่าตัวไม่ต่ำกว่า 100 ล้านยูโรตามที่ประธานสโมสรยืนยัน ดีลนี้อาจกลายเป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าจับตาในตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้ โดยเฉพาะหากปืนใหญ่เดินหน้าจริงจัง